ครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับ อยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็ ได้เวลากลับบ้านอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ คอมมีปัญหานะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ร้อนนะครับ ลงซอฟต์แวร์ แล้วพิมพ์งานไม่ได้นะครับทำงานไม่ได้นะครับ ติด ฟ้องคีย์ต่างๆครับ มาได้เลย สอบถามทักทายมาได้นะครับ ทำได้ทั้งระบบน้ำเปิด ระบบน้ำปิดนะครับแล้วก็แบบซิงค์พัดลมนะครับ ก็ตามความเหมาะสมของการใช้งานแล้วก็ ซี พี ยู นะครับของแต่ละท่านนะครับ ว่ากันไป สอบถามราคาก่อนที่จะติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำเปิดนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการ step ความเย็นแบบสุดๆนะครับ ก็ระบบน้ำเปิด ก็งบก็ เจ็ดแปดพันนะครับ ขึ้นไปถึงหมื่นนะครับ สำหรับระบบน้ำเนาะ นะครับ น้ำเปิด หรือว่าถ้าใคร จะใช้น้ำปิดนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็น ซี พี ยู เราดูที่ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ แล้วก็งบนะครับ งบ ยิ่งเย็นคอมก็ยิ่งดีนะครับทำงานดีแล้วก็นิ่งเสถียรนะครับ แน่นอนว่า เราต้องดูรายละเอียดเรื่องของ ตัวระบบจ่ายไฟนะครับต่างๆด้วยนะครับ การทำงานอื่นๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายมานะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ระบบน้ำเปิด แต่ว่าเวลาเราทำระบบน้ำเปิดเราควรจะ ดูเรื่องการ service นะครับ การดูแลรักษาการใช้งานที่ยาวนานนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ service ก็ต้องถ่ายน้ำง่ายนะครับทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องยกไปนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับผม ติดตั้งทีเดียวจบนะครับ ใช้ได้ยาวนะครับ หลายสิบปีนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนชุด เมมบอร์ดอะไรแบบนี้ก็ก็ยังได้เลยนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับผม เราจะเปลี่ยนถ่ายเฉพาะช่วงที่เราเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับ บางครั้งเราเปลี่ยน ซี พี ยู แต่บล็อกเราใช้ตัวเดิมก็ยังได้นะครับ ถ้าเป็นของแบรนด์เดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะอัพมานะครับ เป็น ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แน่นอนระบบน้ำเปิดต้อง step ไอ เจ็ด กับ ไอ เก้า นะครับ หรือว่า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ก็แล้วแต่นะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ มันใส่ซ็อกเก็ตเดียวกันได้ มันก็สามารถที่จะใช้บล็อกเดียวกันได้นะเพื่อนนะ นะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านก็อาจจะชอบคนละแนวนะครับ ก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ มาทดสอบมา test ได้นะครับ เครื่อง นะครับ มา test ที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับเครื่องระบบน้ำเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือระบบน้ำปิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ พัดลมพัดลมนะครับทำงานธรรมดานะครับ ไม่ต้องอะไรมากก็พัดลมไปนะครับ ก็ไม่ต้อง service ดูแลรักษาอะไรกันมากมายนะครับ เป่าฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ เย็นๆนะครับ เย็นๆเลย นะครับ ลมนี้เย็นๆเลยนะตัวเนี้ย มันมีสองตัว ตัวนี้เอาของแบรนด์เนมใส่นะครับ ตัวนี้มากับซิง ก็เย็นๆนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ อันนี้ว่างๆเลยก็เอามาทำนะครับ พอดีน้ำปิดผมขายไปหมดแล้ว ก็เลยเอา พัดลมมันไม่ไหวนะครับ ต้องเอาระบบน้ำใส่นะครับสำหรับตัว Ryzen ตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมานะครับ ซ่อมประกอบคอมนะครับ จะซื้อมาเองนะครับ หรือว่าจะสอบถามทักทายนะครับ เอาจากที่ร้านก็ได้นะครับ test กันดูนะครับ เอามา test เอามาเสียบ เอามาลองกันนะครับ อะไรที่ได้แล้วเราก็โอเคเราก็โอเคก็จ่ายตังค์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมือหนึ่งมือสองนะครับ บางอย่างนะครับ มันมัน มือสองแต่ว่าเป็นแบรนด์ดีๆ มันก็ทนนะนะครับ พวกอะแดปเตอร์อะไรแบบเนี้ย อืม ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ มือสองก็สองสามร้อยนะครับ ซื้อใหม่ก็หลักพันอะไรเงี้ย เราเราเลือกลักษณะแบบนี้ นะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายกันมานะครับ ซ่อมประกอบคอมนะครับ ราคาบ้านๆนะเพื่อนๆทักกันมาถามกันได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ทักกันมาได้ถามกันมาได้นะครับ จะซ่อมจะประกอบนะครับ ก็สอบถามกันมา อะไรเยอะรกนะครับ ธรรมดานะครับ บางท่านบางคนก็เวลาไปซ่อมเครื่องก็ดูนิดนึงนะครับ สถานที่ร้านนะครับ ใช่ร้านคอมหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่ารกแล้วดี <laughs> ไม่ใช่ฮะ คือผมกำลังจะบอกว่า เคยมีเคสที่แบบว่าเดี๋ยวนะฮะ แบบ <coughs> มีเด็ก สองสามคนนั้นบ่นให้ฟังหลายเที่ยวแล้วนะครับ ไปซื้อของเขานะครับ ไปซื้อตั้งไกลนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้รู้สเปคอะไร เขาบอกเท่านั้นก็เท่านั้นนะครับ นะพอซื้อมาแล้วปรากฏว่าเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีการ์ดจอนะครับ เป็นการ์ดจอ onboard นะครับ ของ Ryzen Ryzen สามนะครับ แรมสิบหกนะครับ โอ้โห Ryzen สาม แรมสิบหกนะครับ onboard นะครับ Ryzen สาม ตัว G นะครับ เล่นเกมไม่ได้ จ่ายไปน่าจะ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ จอพร้อมจอเนาะ ไปซื้อมาจากโซนชลบุรีนะครับ แล้วก็ไป เล่นเกมไม่ได้ก็ไปซื้อการ์ดจอที่แฟชั่นนะครับ เจ บี ตอนนั้นเขาซื้อมาตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะ น่าจะเป็นตัวนั้น แปดพัน กว่าบาทหรือว่า ประมาณนั้นนะครับ ของใหม่สวยนะครับ สวยอยู่สามพัดลม แต่ว่าเล่นเกมก็มีปัญหานะครับ แหลกๆกระตุกนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปใส่บอร์ด เอ่อ เอ็ม สามสองศูนย์ นะ น่าจะใช่นะครับ รู้สึกว่ามันจะวิ่ง ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ ก็ รวนๆนะครับ เครื่องนั้นก็ตกไปเท่าไหร่แล้วครับ แปดพัน หมื่นเจ็ด บอกอีก แปดพัน โอ้โห เจ็ดกับแปด เราตีง่ายๆ สองหมื่นห้า สองหมื่นหก รู้สึกจะเพิ่ม <laughs> ไปเพิ่ม เอส เอส ดี อีกนะครับ โอ้โห เอามาให้ผมดูบอก โอ้โห นะครับ จะ จะทีนี้จะอัพนู่นอัพนี่ก็ไม่ ไม่ ไม่มีตังค์แล้วนะครับ ก็เลย น้องเขาก็เลยไม่รู้ทำไงก็ คิดนานอยู่เหมือนกัน ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นชุดบอร์ดใหม่ไปแล้ว ธรรมดาไปก็ได้บอร์ดราคาสอง สองสามพัน ชุดบอร์ด ซี พี ยู อะไรเงี้ย แต่น้องเขาก็เลยกลัวๆกล้าๆนะครับ กลัวช่างกลัวอะไรหลอกไปเลยทีนี้ ผมก็บอกว่าไปซื้อมาได้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู มัน ตัวนี้ผมก็ลอง test แล้วมันเล่นเกมไม่ได้จริงๆนะ มันเออเออนะครับ นะครับ ก็เจอมาสองคน อีกคนก็ไปซื้อเป็นชุดมาแล้วก็มีปัญหานะครับ ตัว ตัวเคสสองนี่รู้สึกจะไปซื้อของเขามาแล้ว เขามาส่งก็วันแรกเปิดติดทำงานได้ วันที่สองเปิดไม่ติดนะครับ เขาก็เลย คุยกับคนขายยังไงไม่รู้มีปัญหา การพูดจากันนะครับ สื่อสารไม่เข้าใจก็เลยเอาไปหาร้านช่างแถวบ้านว่างั้น นะครับ แต่ช่างแถวบ้านถ่ายรูปให้ผมดู เหมือนจะมีแต่ โต๊ะทำงานอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรอะไรยังไงไม่ไม่มีนะครับ เขาก็บอกว่า power เสียนะครับ การ์ดจอก็เสียด้วยนะครับ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ power supply คูก้านะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ซึ่ง power supply เขาบอกว่าเป็นของเกรดไม่ดี นะครับ ผม ผมก็ฟังผมว่ามันไม่ใช่นะ power supply คูก้านี่คือโอเคอยู่นะ ตัว แปดสิบ plus นะครับ ตัวคูก้า S เอส ที เอ็กซ์ อะฮะ อืม มันก็โอเคนะครับ เพื่อนๆ นะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ สุดท้ายจ่ายเงินไปให้ turn การ์ดจอ สามพันแปดร้อย power supply พันสองร้อย นะครับ ของ Corsair นะครับ ซี เอ็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ มือสองก็พอฟังได้รับได้อยู่นะครับ แต่ว่าการ์ดจอ turn สามพันแปดร้อย นี่ turn รุ่น สามศูนย์หกศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แปลกใจนะครับ ทำไมเขาให้ turn ผมก็แต่ผมก็ไม่ได้พูดต่อนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมีประกันนะครับ คนที่ turn อะไรเขาก็ไม่ได้นำเขาบอกก็เสียนะครับ เขาก็ตกใจเขาก็รีบเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ นะครับ สุดท้าย ก็ไปขอเงินเพิ่มจาก พ่อค้านะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่รับประกันแล้ว นะครับ เพราะว่าเอาไปให้ช่างทำอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องราวกันนะครับเท่าที่ผมฟังก็สงสารน้องเขาอยู่ นะครับก็ว่ากันไปนะ แต่เป็นร้านผมก็คงเทสให้ดูอย่างเงี้ยเสียบหลายๆบอร์ดนะครับ เสียยากครับถ้ามีประกันก็บอกเขาไปเคลมนะครับ จะดีกว่านะครับเพราะเคลมมาก็ขายได้ราคาเดิมนะครับ ได้ราคา เยอะกว่าเดิมอีกก็เผลอนะครับเป็นของใหม่ นะครับแต่ก็เป็นของเคลมก็ยังดีนะแล้วมีติดประกันอีก สามสี่ เดือนด้วย นะครับผม ปัญหามันมันต้องดูรายละเอียดนะเพื่อนนะสอบถามกันมาเวลาซื้อขายก็ต้องดูให้ดีนะครับ เอาที่ ไว้ใจได้นะครับ จะดีกว่าเราจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ หรือท่านไหนจะซื้อของใหม่ก็สบายใจก็ซื้อไปนะครับของใหม่นะครับแต่ของใหม่มันก็แพงไปก็มีนะครับถ้าคนซื้อเป็นก็ ซื้อมือสองก็ดีนะครับถ้าคนซื้อไม่เป็นก็ซื้อของใหม่ไปเลยนะครับ เป็นกับไม่เป็นก็คือดูเป็นด้วยรายละเอียดนะอะไรต่างๆก็พูดคุยกันไปนะครับเอาใหม่บางอย่างเก่าบางอย่าง ก็ได้นะครับผมว่านะ ในของดีของ ที่ ลดราคาไปเยอะนะครับบางอย่าง ว่ากันไปนะเพื่อน งั้นก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับซ่อมประกอบคอม นะครับ ถามมา